7. เทสกิตตกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเทสกิตตกะเถระ พระเทสกิตตกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติไว้ในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 31 ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นพราหมณ์มีนามว่า อุปสาละหกะ เข้าไปยังป่าดงทึบ ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ทรงองอาจกว่านรชน 32 ผู้สมควรรับเครื่องบูชาของชาวโลก แล้วจึงกราบแทบพระยุคลบาท พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสแล้ว ก็ทรงหายไป 33 ข้าพเจ้าออกจากป่าดงทึบแล้ว หวนระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด สรรเสริญภูมิภาคนั้นแล้ว บันเทิงอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป 34 ในกัปที่ 92 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้สรรเสริญภูมิภาคไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการสรรเสริญ 35 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระเทสกิตตกะเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เทสกิตตกะเถราประทานที่7จบ